สลากเกินราคา
โอ้
อืม
เป็นมหาอมตะนิรันดร์การจริงๆเลยไม่รู้จะ
ครับ เออ
อืม
แก้ยังไงจนล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าหวยไปออกที่แพลตฟอร์มออนไลน์
อา
นะคะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวกระตุ้น
อืม
หรือทำให้ราคาสลากแพง
อืม
อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าอุ้ยสมัยก่อนไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์มันก็แพงมันก็ไม่ได้ 80 บาทแต่
อืม ครับ เออๆ อืม
อืม
ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้เดี๋ยวฟังดูหน่อยนะคะมันมีเหตุมีผลอยู่นะคะบิ๊กโจ๊กนะคะผู้ช่วยผบ.ตร.และก็คณะนะคะนี่ค่ะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
อา ครับ
ก็ได้มาชี้แจงแถลงไขให้สื่อมวลชน ได้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปฏิบัติการค้นเป้าหมายไป 33 จุดใน 12 จังหวัด
อืม
อืม
ครับ
นะคะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมากที่สุดเลยมากถึง 14 จุดด้วยกันที่เหลือก็เป็น ภูมิภาคนะคะ ก็พบว่ามีคนกลางที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์เกินราคาเนี่ย
อา
จาก 14 แพลตฟอร์มตอนนี้เป็น 17 แพลตฟอร์มแล้วนะคะ
อืมครับ
ชื่อดังๆก็เราคุ้นหูก็ไม่ว่าจะเป็น กองสลาก plus หงทอง
อา
.com 6ล้าน .com
อา
ปลาคาร์ฟลอตเตอรี่ออนไลน์
เออครับ
ลอตเตอรี่ 80 .com ทันใจลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะรวม
อืม
อืม
ถึงมังกรฟ้าด้วยเนี่ยนะคะกรุงไทยลอตเตอรี่ก็มี ก็ได้พวกสลากที่เป็นงวดเก่าๆแล้วก็งวดใหม่ก็มีมากกว่า 10 ล้านฉบับนะคะที่เป็นของกลาง บิ๊กโจ๊กบอกว่า 17 แพลตฟอร์มทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็มีสลากรวมกันประมาณ 10% ของสลากทั้งหมด
อืม
ในระบบ
ครับ
ถามว่ามันจะทำให้กลไกราคาสลากแพงขึ้นได้หรือเปล่า คือรูปแบบของเขาก็คือสำนักงานสลากเนี่ยเขาจะส่งให้ผู้ค้ารายย่อยที่ได้รับโควต้าทางไปรษณีย์ พอไปถึงไปรษณีย์ปุ๊บคนที่ได้รับโควต้าก็มารับเป็นปึ้งๆไปคนละ5ปึ้งปึ้งละ100 ก็คือ500ฉบับ
อืมครับ
แต่ไม่เอาไปขายเอง
อืม
เออ
ไม่เอาไปขายเองค่ะแต่ไปขายเป็นล็อตใหญ่ให้กับคนที่มาตั้งโต๊ะซื้อ
อืม
ก่อนหน้านั้นที่จะมีสลากออนไลน์ก็จะมีผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ได้รับโควต้า ตกงานตกการแล้วอยากไปขายก็มารับซื้อจากคนที่ได้โควต้านี่แหละ
อืม
รับซื้อก็ต้นทุนก็ไม่ใช่71 บาทแล้วนะ
อืม
เพราะว่ายังไงเขาก็บวกกำไรสำหรับคนที่ได้โควต้าเขาบวกแน่นอน
ครับ
พอขายมันก็ มาขายเพิ่มอาจจะ 80 บาทได้แต่ถ้าเป็นรวมเล่มรวมชุดมันก็จะแพงขึ้นมากว่า80
อืม
บาท
อืม
แต่พอมีแพลตฟอร์มออนไลน์ปุ๊บ มันก็มีคนมาแย่งซื้อจากผู้ค้ารายย่อยที่ไม่มีโควต้านั่นแหละค่ะคือกลไกที่ทำให้ราคามันขึ้น
อื มครับ
อืม
นี่ค่ะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะอย่างที่เห็นรูปแบบที่หนึ่งกว้านซื้อจากผู้ค้ารายย่อยแล้วก็ไปสแกนลงในแพลตฟอร์มบางรายบางรูปแบบก็ปิดบังบาร์โค้ดบางรูปแบบก็ไม่ปิดบังบาร์โค้ด
อืม
บางรูปแบบบอกว่าไม่ได้ขายเกินนะขายแค่ 80แต่ขอ
อืมครับ
อืม
บวกค่าบริการเหมือนกับตบตาหรือเลี่ยงบาลี
อืม อืม อืม
อย่างนี้ละกันเลี่ยงบาลีไปก็ไม่เกินนะแ
อืม
ครับ
ต่ที่เกินมา 85 หรือว่า 90 อันนั้นเป็นค่าบริการนี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะก็อธิบายให้ฟังว่ามันมีอย่างนี้
อืม มี 4รูปแบบนะครับ
สี่รูปแบบอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนที่คล้ายกันบ้างต่างกันบ้างอย่างที่อธิบายไป
รูปแบบที่3นี่บอกว่าจำหน่ายไม่เกินราคาอันนี้น่าสนใจนะ
เนอะ
แต่ว่าปิดบังบาร์โค้ดและสัญลักษณ์จำหน่ายไม่เกินราคาแต่ปิดบังบาร์โค้ดและสัญลักษณ์
อืม
หมายความว่าไง ปิดบังบาร์โค้ดและสัญลักษณ์
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่ามันวนไหมสลากเนี่ยวนไหม
คือมันต้องมีนัยยะสิ
มันมีใบเดียวหรือว่ามันเป็นใบเดียวที่ขายให้คน10 คน5 คนอย่างเงี้ยนะคะ
เขาไปศึกษาละเอียดนะครับอันนี้รูปแบบที่3 มาถึงรูปแบบที่4รูปแบบที่4ก็จะเป็นกำหนดราคาเองเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ปิดบังบาร์โค้ดหรือสัญลักษณ์คำว่ากำหนดราคาเองคืออะไร
ก็ตามใจอะค่ะ
ก็ขายตามใจเลย
ตามต้นทุนตัวเองเลยนะคะบวกเข้าไป
อืมครับ
เนี่ยฮะ
แพลตฟอร์มทั้งหมดเนี่ยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนก็คือซื้อมาขายไป
อืม
แต่ก็พบว่าบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดเนี่ย อันเนี้ยซับซ้อนสุด
อืม
ซับซ้อนที่สุด แล้วก็สร้างเครือข่ายรายย่อยมีระบบ downline อะไรพวกนี้ค่ะ
เออ
โดยมังกรฟ้าเนี่ยมีลอตเตอรี่2,200,000 ฉบับ มีคนที่เอาโควต้าตัวเองมาสแกนมาขายต่อให้เขาเนี่ย464 คน
อืม
นี่รู้ขนาดนี้เลยนะคะ
อืม
อืม
ก็คือประมาณ 200,000 ฉบับนะคะ แต่สลากส่วนใหญ่อีก1,800,000 ฉบับจะอยู่ใน3บริษัทย่อยของมังกรฟ้า
อืม
ซึ่งมีการจัดเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็เอามาจัดสรรกระจายให้กับผู้ค้ารายย่อยที่เรียกว่า downline
อืม
อีก 39,000 ร้านค้า
นู่นน่ะ
โอ้มีการปล่อยออกไปเป็น downline ด้วยนะคะ
อืมครับ
ก็เลยทำให้ราคาสลากเนี่ยที่ลงไปหา downline เนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
ตำรวจก็ตรวจสอบเพิ่มนะคะว่าการปิดบังบาร์โค้ดเนี่ย อันเนี้ยเข้าสู่ความผิดฉ้อโกงไหมเอามาวนไหมเอาลอตเตอรี่มาวนขายพี่สุวิทย์แล้วโอนเงินแล้วใบเนี้ยขายพี่กำภูต่ออย่างเงี้ย
เออ
อันเนี้ยฉ้อโกงประชาชนได้นะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อืม
และมีความผิดฐานฟอกเงินไหม ถ้าผิดฐานฟอกเงินจะนำไปสู่การยึดทรัพย์
อืม
อันนี้แหละค่ะก็คือเรื่องราวที่ จะมีการดำเนินการต่อแล้วก็เป้าหมายก็คือจะขอให้กระทรวง
ครับ
EDS เนี่ยเสนอขอศาลให้มีคำสั่งปิดเว็บไซต์และทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ให้มีเลย
อืม อื
นะฟังเสียงบิ๊กโจ๊กนะคะ
ม
แต่ถามว่าถ้าเห็นไหมครับทุกเจ้าเนี่ยมีการทำเหมือนกันคือปิดบังบาร์โค้ด นะแล้วปิดบังบาร์โค้ดเพื่ออะไรเพื่อจะไม่รู้ว่าสลากนั้นเป็นของใคร เพราะอะไรเพราะสลากทุกใบเนี่ยเขาให้ไปเดินขายเขาให้ไปขายปลีกเขาไม่ได้ให้มารวมขายถูกไหมครับใช่ไหมทีนี้ ประเด็นต่อมา วันนี้เราพบนะครับแต่ว่ายังไม่ อยากจะกล่าวตรงนี้นะครับ ว่าสลาก อาจจะนะครับอาจจะมีการวนขายซ้ำนะ ถ้าเมื่อไหร่เราพบว่าวนขายซ้ำมันจะไม่เข้าความผิด ตาม ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน เป็นความผิดมูลฐานฟอกเงิน นะครับนะเพราะฉะนั้นการปิดบังบาร์โค้ดเนี่ยประเด็นหลักคือหนึ่งไม่ต้องการให้รู้ว่าเป็นสลากของใคร นะแต่ว่าจะเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อเรายึดมาทั้งหมดนะครับวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งได้ เพิกถอนโควต้าสลากไปแล้วส่วนหนึ่งซึ่งมีผลในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ นะครับนะแล้วที่เหลือทั้งหมดนะครับที่ผมตรวจยึดไปทั้งหมดเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งก็จะทำการเพิกถอนโควต้าอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคำถามที่สังคมสงสัยว่าเอ้ามันแพงมานานแล้วแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่งจะเกิดขึ้นมาไม่นานนี้เอง
อืม ครับ เออ
อืม
นี่มันใช่วิธีการที่จะแก้ปัญหาราคาสลากเกิน
อืม ครับ
80 บาทจริงหรือไม่นะคะเรื่องนี้รองผอ.สำนักงานสลากนะคะคุณทวีปบอกว่า มันก็มีระบบการไปแย่งซื้อกันนั่นแหละเพราะว่าคนที่ได้โควต้าเนี่ยนะคะเดิมทีก็ไม่ขายเองก็
อืม อืม
อืม
ขายต่อให้คนที่เขาอยากจะมีอาชีพแต่ไม่มีโควต้านะ
ครับ
อืม
คะขณะเดียวกันพอมีแพลตฟอร์มออนไลน์ขึ้นมาหลายๆแพลตฟอร์มก็เกิดการแย่งซื้อกันตั้ง
อืม
อืม
โต๊ะนะคะตั้งโต๊ะเสนอราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เดี๋ยวต่อไปสำนักงานสลากนะคะจะมีการแก้ปัญหาเอาน้ำเสียออกและจะเอาน้ำดีเข้ามาแทนหมายความว่าคนขายตัวจริงนั่นแหละคือคนที่จะได้โควต้าคนที่ได้โควต้าแล้วคุณไม่เดินขายคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาโควต้าไป
อ๋อ อ๋อ ว่างั้นนะ เออ อ๋
อืม
เนี่ยค่ะฟังเสียงท่านรองผอ.สำนักงานสลากนะคะ
อครับ
ถ้าต้นน้ำไม่ผิด ส่วนกลางน้ำหรือปลายน้ำก็จะไม่มีการเกินราคาเลย เราจะบังคับให้ต้นน้ำเนี่ยไม่ขายเกินราคานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้คือเราเอาน้ำเสียออก เราพยายามจะหาน้ำดีเข้ามาใส่ คนที่รออยู่ ที่พร้อมที่จะปฏิบัติตามสำนักงานในการที่ขายไม่ขายเกินราคาเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยเราเนี่ยคือช่วยหาน้ำเสียตรงนี้ออกไป เราพยายามจะหาน้ำดีเข้ามานะครับ ให้ขายตามราคา เมื่อน้ำดีขายตามราคาเนี่ยเขาก็จะไม่ไปส่งอย่างที่ทางน้องบอกว่าอยู่ข้างสำนักงานสลากหรือส่งแพลตฟอร์มเขาก็จะไม่ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาในอนาคต แต่ในอีกช่องทางหนึ่งคือเราพยายามจะทำแพลตฟอร์มนะครับ อย่างที่ท่านผู้ช่วยได้บอกทำแพลตฟอร์มเพื่อเป็นช่องทางเสริมในการที่ เขาจะขายในภาวะสมมติว่าเป็นโควิด หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมีแพลตฟอร์มที่เขาจะสามารถขายให้กับประชาชนทั้งประเทศได้ โดยไม่ต้องไปเดินขายต่างๆ แต่เขาต้องมาเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม ขายในราคา 80 บาท มีการควบคุมโดยสำนักงานอยู่นะครับ
อื
ท่านรองผอ.กำลังพูดถึง
ม ครับ
แอปเป๋าตัง
เออ
เป๋าตังนี่เป็นช่องทางขายออนไลน์ที่ถูกต้องถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะ
อ๋อ
อืม
ก็คือ
อ๋อ
คนที่เป็นผู้ค้ารายย่อยอาจจะไม่ได้เอามาขายทั้งหมดก็ได้เอาบางส่วน
อืม
อืม
มาสแกนขายเพราะว่าอุ้ยขายไม่หมดน่ะโควิดคนไม่อยากมาสัมผัสเรา
อ๋อ
สแกนผ่านทางแอปเป๋าตังได้เลย นี่ก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม
โดยไม่ต้องไปเดินขายก็ได้นะคะ
อ๋อครับ
หรือจะเดินขายด้วยสแกนด้วยก็ได้
อืม
อืม
ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรูปธรรมในเดือนมิถุนาถึงกันยายนถึงกรกฎาคมนี้นะคะ
อ๋อ
อืม
ก็
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะกำลังพัฒนากันอยู่
อ้าวนะครับพยายามแก้ไขนะครับ
ครับ
อืม
80 บาท ต่อใบแน่คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋า
อืม
เป๋าตัง
ตัง
ครับ
ที่รัชนีอธิบายเป็นเบื้องต้นนะครับว่ามาแน่ว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ยืนยันแล้วครับ16 มิถุนายนนี้เริ่มงวดแรกครับ
เออ
นี่นะวันนี้ให้จับตาดูด้วยนะครับ
ครับแต่ถ้าใคร
ในการประชุม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้แหละครับ
อืมอืมอืม
อืม
จะมีการนำผลทดลองการขายสลากรายงานให้กับทางบอร์ดพิจารณาขายสลากบนแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ ให้รับทราบนะครับว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง รวมถึงจะมีการ คิดคำนวณจำนวนสลากนะครับที่จำนำมาขายในใบละ80 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ ซึ่งเมื่อบอร์ดพิจารณาเห็นชอบแล้วนะครับก็จะมีการเปิดขายบนแอปพลิเคชันเป๋าตังในงวดแรก 16 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับก็คือว่าเดือนหน้าครับผ่าน อีก2 เดือนครับ เพื่อแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาโดยระบบการสั่งซื้อจะถูกบันทึกจัดเก็บไว้ข้อมูลเป็นข้อมูลเอาไว้ครับ สามารถตรวจสอบการซื้อขายได้แก้ไขปัญหาการสลากเปลี่ยนมือด้วยครับแล้วก็จะทำให้ราคาที่ซื้อขายเป็นไปตามที่กำหนด ซึ่งเมื่อถูกรางวัลระบบจะแจ้งเตือนให้ติดต่อมาขอรับเงินรางวัลได้ทันทีนะครับเป็นไปตามระบบหมดเลยนี่นะท่านผู้ชมดูภาพประกอบด้วยก็ได้นะครับ
โอ้มีระบบแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ว่าท่านถูกแล้วนะครับเขาแจ้งเตือนเลยไม่ต้องไปรอตรวจเลย
เนอะ เพราะว่าบางทีเราก็นึกว่าเอ๊ะระบบตรวจเราสแกนนี่มันผิดหรือเปล่ามันอ่านค่าผิดไหมใช่ไหม
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อันนี้เขาเตือนเลยนะ
ใช่ครับบางทีเราซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะครับเนี่ยนะรางวัลก็ออกไปแล้วลืมตรวจก็มีหรือบางทีก็ไปเปิดหาวิธีการนะครับบอกว่าเอ๊ะเป็นไงครับเมื่อก่อนเราก็เป็นไงครับซื้อ
<laughs> ดีค่ะ ลืมตรวจก็มีนะ อืม ค่ะ เขามีใบตรวจใช่ไหม
ใบตรวจนะครับก็คือว่าซื้อสลากซื้ออะไรกันแล้วแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับก็คือว่าเขาแจ้งทันทีเลยว่า
อืม ค่ะ เออ น่า
ท่านถูกรางวัลแล้วนะรางวัลที่หนึ่งมารับเงินได้เลยนี่นะนี่ครับ
อืม โอ้โหอยากได้เตือนจัง
ถือว่าพัฒนากันนี่นะ
อืม ค่ะ
เบื้องต้นนะครับจะมีการนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับยึดโควต้าคืนจาก
อืม
อืม
ผู้ที่นำสลากไปขายผ่านมังกรฟ้าแล้วก็กองสลากพลัดจำนวน 6,700,000 กว่าฉบับครับ นะแล้วนำมาขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งสำนักงานสลากนั้นจะนำโควต้าดังกล่าวนั้นไปคัดเลือกผู้ที่ลงทะเบียนสมัครเป็นผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวจริง
อืม ค่ะ
แล้วก็กำหนดเงื่อนไขว่าสลากจำนวนนี้ต้องขายผ่านนะครับแพลตฟอร์มออนไลน์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับเพื่อนำร่องในการขายผ่านออนไลน์ครั้งแรกของสำนักงานสลากอันนี้เป็นเรื่องอนาคตนะครับที่จะแก้ปัญหาขอให้จับตาดูก็แล้วกันครับ
อืม
อืม
โอ้
เรื่องใหญ่นะ
คือดูเหมือนจะไม่สลับซับซ้อนแต่มัน
ครับ
ค่ะ
ก็สลับซับซ้อนนะครับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เออ
อืม
นะฮะสมัยก่อนมีเรื่องคำว่าห้าเสือใช่ไหม
เออ เออ
อ่า
แล้วก็มีคนบอกว่าห้าเสือไม่มีแล้วนะ
อืม
อืม
ครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอ๋อก็ไม่มีหรอกแต่ว่าแปลสภาพเป็น
อืม เออ
อืม
แพลตฟอร์ม
เอ
อ๋อ
ต่างๆมากมายนะครับ
อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เออ
ทำไมมันแพงเมื่อก่อนมันก็แพงไม่เห็นมีแพลตฟอร์มเลย
เออ เออ
อืม
ที่คุณรัชนีพูดใช่ไหม
อ่าอ่า
อืม
ก็แบบมีเสือป่าจระเข้ไง
อืม
นะฮะ
อื
อ๋อ
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
มครับ
อืม
ดังนั้นต้องแก้ไขกลไกต่างๆที่เขา
เออ
ค่ะ
พยายามนะ